หลังจากนั้นนะครับเรื่องราวความสยองมันก็เริ่มต้นขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเริ่มมีคนไปพบเห็นปูป้าที่อยู่ในตู้กระจกเนี่ยมีท่าทีที่เปลี่ยนไปเองคือท่าทางของมันเนี่ยสมมตินั่งท่านี้ไปเจออีกทีนึงก็นั่งอีกท่านึงนะครับโดยที่มีแต่ผู้คนบอกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าปูป้าเนี่ยถูกล็อกไว้อยู่ในตู้กระจกนะครับท่าทางมันไม่น่าจะเปลี่ยนได้เอง สวัสดีครับมาพบกับผม Diamond Phachara
และฝนพัฒนันค่ะกับลึกลับจะมาเล่า EP ที่
265 ครับ
โอ้ย EP นี้นี่รู้สึกว่ามันมีความพิเศษพิเศษบางอย่างเนาะ
ใช่แล้วนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีอีกหนึ่งแขกรับเชิญนะครับที่มาร่วมรายการของเรานั่นคือน้องอายะนั่นเอง
เฮ้ย น้องอายะเหรอซึ่งตอนนี้นะคะน้องอายะเราได้นั่งอยู่ข้างๆฝนแล้วจ้า
หัวเงาเลย นี่ ใครที่อยากรู้ว่าน้องอายะคนนี้เนี่ยเป็นใครและมาทำไมเนี่ยก็ต้องฟังให้จบคลิปของวันนี้กันเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเรื่องราวที่พวกเรานำมาเล่านะครับจะกลับไปในธีมสยองขวัญอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือเรื่องราวของตุ๊กตาหลอนที่มีอยู่จริงในโลกของเราแล้วกัน
โอ้เอาจริงๆถ้าพูดถึงตุ๊กตาหล่อเนี่ยรู้จักตัวเดียวเลยแอนนาเบล ดังมากแต่ว่าตัวอื่นๆเนี่ยแทบจะไม่รู้เลย
เราเคยเล่าแบบพวกโรเบิร์ต the Doll หรืออะไรพวกนี้ไปเยอะแยะเลยแต่ทีนี้คือวันนี้ 2เรื่องที่เราจะนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังเนาะคือวันนี้เราว่าจะเล่าตัวหนึ่งแล้วก็น้องฝนเล่าอีกตัวหนึ่ง
อืม ค่ะ ใช่
ซึ่งเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะไม่เคยฟังมาจากที่ไหนเลยแหละ
เฮ้ยน่าสนใจแล้ว
โดยที่ในวันนี้เนี่ยตุ๊กตาที่นำมาเล่านะครับทุกคนคือมันจะมีความพิเศษอยู่เนาะตรงที่ว่าคือเพื่อนๆเนี่ยไม่เคยได้ยินมาจากไหนแน่นอนเลยแล้วก็อีกเรื่องราวนึงที่น้องฝนเป็นคนเล่าเนี่ยก็คือเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ที่มีผีสิงอยู่ของจริงนะครับ
อืม จริง แต่เอาจริงๆนะอย่างของฝนนี่คือน่าสนใจมากเพราะใครจะเชื่อตุ๊กตาบาร์บี้เนี่ยนะมันจะมีผีสิงได้ยังไง
ใช่แล้วถ้าใครอยากจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องไปรอติดตามกันในวันนี้เนาะแต่ก่อนที่ไปฟังเรื่องราวที่พวกเรานำมาเล่านะครับเพื่อนๆก็อย่าลืม
กดไลค์กด Subscribe ค่ะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเหมือนเดิมนะคะ
แล้วเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันต่อในลึกลับจับมาเล่า EP นี้ครับ วันนี้เรามีน้องคนหนึ่งนะครับที่จะมาเข้าร่วมวงในการเล่าด้วยกันนั่นก็คือน้องอายะคนนี้นั่นเองนะครับน้องอายะเนี่ยฝากสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับโดยที่ในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวตุ๊กตาสุดหลอนนะครับที่จะมาเล่าให้กับทุกคนฟังและน้องอายะเนี่ยก็เตรียมพร้อมแล้วที่จะมาฟังเรื่องราวนี้ด้วยกันใช่ไหม น้องอายะบอกใช่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเรื่องราวในวันนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันต่อได้เลยครับเรื่องราวในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของปูป้านะครับซึ่งเป็นตุ๊กตาที่อยู่ในช่วงปี 1920 นะครับซึ่งเรื่องราวนี้เองนะครับเกิดขึ้นในประเทศอิตาลีนะทุกคนตุ๊กตาปูป้าเนี่ยนะครับเป็นตุ๊กตาที่ทำมาจากผ้าสักหลาดนะครับซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยถือว่าเป็นวัสดุที่ยอดนิยมเลยในการนำมาทำพวกตุ๊กตาต่างๆนะครับแล้วก็มันมีลักษณะที่นุ่มแล้วก็ทนทานนะครับนั่นทำให้เราเด็กๆที่เวลาไปซื้อตุ๊กตาทำร้านขายของเล่นเนี่ยมักจะชื่นชอบตุ๊กตาผ้าสักหลาดและเจ้าปูป้านี้เองก็เป็นหนึ่งในตุ๊กตายอดนิยมที่เด็กๆเนี่ยมักจะซื้อมาเล่นกันนะครับโดยที่ตุ๊กตาตัวนี้นะครับถูกมอบให้กับเด็กหญิงชาวอิตาลีคนหนึ่งนะที่ตอนนั้นเนี่ยยังเล็กๆอยู่นะครับซึ่งเธอคนนั้นนะครับไม่ได้มีการบ่งบอกหรือระบุชื่อไว้นะว่าเธอเนี่ยมีชื่อว่าอะไรเพียงแต่ว่าเธอนะครับได้ตั้งชื่อให้กับตุ๊กตาตัวนี้ว่าปูป้านั่นเอง โดยที่ปูป้าในภาษาอิตาลีเนี่ยมันแปลว่าตุ๊กตาหรือว่าแปลว่าเด็กน้อยนั่นเองนะครับ ซึ่งตั้งแต่นั้นมานะครับเด็กหญิงคนนี้ก็ได้เป็นเพื่อนสนิทกับปูป้ามาตั้งแต่นั้นมานะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยมักจะไปไหนมาไหนกับเจ้าปูป้านะ กินนอนเล่นด้วยกันอยู่ด้วยกันทั้งวัน คือเป็นเพื่อนสนิทของเด็กคนนั้นเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าปูป้า ซึ่งสิ่งที่ทำให้น่าขนลุกก็คือ เด็กหญิงคนนี้มักจะบอกกับพ่อแม่ของเธอนะครับว่าเจ้าปูป้าเนี่ยมีชีวิตมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ตุ๊กตานะครับแค่จุดเริ่มต้นตรงนี้เนี่ยก็เริ่มรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าเรื่องราวต่อไปมันน่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอเนี่ยมักจะเล่าว่าเจ้าปูป้านะครับมักจะมาชวนเธอคุยนะครับแล้วก็คอยปลอบใจเวลาที่เธอเศร้า เวลาที่เธอมีปัญหาอะไรเนี่ยเธอก็มักที่จะไปปรึกษาเจ้าปูป้านี้นะครับฟังถึงตรงนี้เนี่ยน้องอายาว่ามันแปลกไหมแปลกใช่ไหมเรื่องราวเนี่ยมันก็เริ่มที่จะมีความน่ากลัวเริ่มขนลุกมากยิ่งขึ้นแล้วนะไม่ว่าเธอจะเดินทางไปโรงเรียนไปเข้านอนเด็กหญิงคนนี้นะครับก็จะต้องมีปูป้าติดตัวไปตลอดราวกับเป็นเพื่อนสนิทของเธอเลยทีเดียวจนกระทั่งครอบครัวของเธอเนี่ยเริ่มกังวลถึงสุขภาพจิตของเด็กหญิงคนนี้แล้วนะครับว่าเอ๊ะแล้วถ้าเธอเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะจะทำให้เธอเนี่ยเหมือนกับมีอาการทางจิตอะไรหรือเปล่า เพราะมันกลายเป็นว่าเธอเนี่ยแยกแยะไม่ออกแล้วว่าเจ้าปูป้าตัวนี้เนี่ยมีชีวิตจริงๆหรือว่าเป็นเพียงแค่ของเล่นนะครับซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยปรากฏว่าหลังจากที่เธอเนี่ยสนิทกับเจ้าปูป้านี้มากยิ่งขึ้นนะครับปรากฏว่าครอบครัวของเธอเนี่ยมักจะเห็นบางอย่างที่ผิดปกติไปกับเจ้าปูป้านะไม่ใช่เพียงแค่ว่าเด็กหญิงคนนี้ไปชวนเจ้าปูป้าคุยนะครับแต่กลายเป็นว่าทุกครั้งที่เธอมีความสุขเจ้าปูป้าเนี่ยหน้าตาก็จะดูเหมือนกับอมความสุขนิดๆนะแบบยิ้มนิดๆถ้าเธอเริ่มที่จะเศร้าปรากฏว่าหน้าตาของเจ้าปูป้าเนี่ยมันก็เริ่มดูเศร้าไปด้วยนะซึ่งมันก็หาคำอธิบายไม่ได้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะกับเจ้าปูป้าโดยที่เรื่องราวนี้นะครับมันก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆตราบชั่วชีวิตของเธอนะครับจนกระทั่งวันที่เธอเนี่ยจากโลกนี้ไปเธอเนี่ยก็ได้กอดเจ้าตุ๊กตาปูป้านี้ไว้ในวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับโดยหลังจากที่เจ้าของของปูป้าเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วในปี 2005 นะครับครอบครัวนี้เนี่ยจึงเก็บตุ๊กตานี้เอาไว้นะครับไว้ในตู้กระจกนะครับเพื่อรักษาสภาพแล้วก็เป็นของที่ระลึกบ่งบอกว่าครั้งหนึ่งเด็กหญิงคนนี้เคยมีชีวิตอยู่และเป็นเพื่อนสนิทของปูป้านั่นเองหลังจากนั้นนะครับเรื่องราวความสยองมันก็เริ่มต้นขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเริ่มมีคนไปพบเห็นปูป้าที่อยู่ในตู้กระจกเนี่ยมีท่าทีที่เปลี่ยนไปเองคือท่าทางของมันเนี่ยสมมตินั่งท่านี้ไปเจออีกทีนึงก็นั่งอีกท่านึงนะครับโดยที่มีแต่ผู้คนบอกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าปูป้าเนี่ยถูกล็อกไว้อยู่ในตู้กระจกนะครับท่าทางมันไม่น่าจะเปลี่ยนได้เองบางครั้งเนี่ยก็เห็นมันยกแขนขึ้นบางวันก็เห็นมันเอียงหัวนะ คือฟังแค่นี้เนี่ยมันก็ น่าสยองใช่ไหมล่ะเพื่อนๆลองคิดดูสิว่าเหมือนเราตั้งรูปปั้นหรือตั้งตุ๊กตาอะไรไว้ที่บ้านเนี่ยตอนแรกวางตั้งไว้กลับมาเจอมันนอนกลับมาเจอมันยืนกลับมาเจอมันทำท่าอีกท่าหนึ่งอยู่น้องอายะว่ามันน่าขนลุกไหมน่ากลัวเนาะใช่น้องอายะยังบอกเลยว่าน่ากลัวที่น่าขนลุกมากกว่านั้นอีกนะครับเคยพบเจอรอยนิ้วมือเล็กๆด้านในกระจกนะครับเหมือนเป็นรอยนิ้วมือเหมือนกับรอยของเด็กนะเป็นนิ้วมือของเด็กเนี่ยแหละประทับอยู่ภายในตู้กระจกจากทางด้านในซึ่งมันไม่น่าเป็นไปได้เลยเพราะว่าเจ้าปูป้าเนี่ยถ้าสมมุติมันจะไปประทับใช่ไหมมันก็ต้องเป็นมือตุ๊กตามันไม่มีทางที่จะมีลายนิ้วมือได้แต่นี่มันเป็นลายนิ้วมือเด็กคนจึงลือกันว่าหรือบางทีวิญญาณของเด็กสาวเจ้าของเนี่ยอาจจะเข้าไปสิงอยู่ในปูป้าหรือเปล่านะแล้วพยายามที่จะปีนป่ายหรือว่าออกจากตู้กระจกอันนั้นนะจึงมีลายนิ้วมือเกิดขึ้นหลังจากนั้นมีคนจำนวนมากเนี่ยที่เคยสัมผัสกับเจ้าปูป้านะครับโดยที่พวกเขาเนี่ยเล่าว่าเวลาที่มองเข้าไปในตู้เนี่ยจะรู้สึกเหมือนกับว่าเจ้าตุ๊กตาปูป้าเนี่ยจ้องมองตาพวกเขากลับมาอย่างสยองเลยทีเดียวนะและสายตานั้นเนี่ยมันไม่ใช่สายตาของตุ๊กตาธรรมดานะครับมันเป็นเหมือนกับสายตาของสิ่งมีชีวิตจริงๆเลยนะที่มองพวกเขาอยู่บางคนเนี่ยที่ได้สบตากับปูป้านะครับก็ฝันร้ายถึงปูป้านานติดต่อกันหลายวันเลยนะครับโดนปูป้าเนี่ยไปเข้าฝันซึ่งทำให้หลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าด้วยความที่เจ้าปูป้าผูกพันกับเด็กหญิงเจ้าของก่อนที่จะเสียชีวิตไปเนี่ยมันผูกพันกันมากจึงทำให้วิญญาณของทั้งสองอย่างเนี่ยอาจจะแบบผูกพันกันด้วยจิตวิญญาณนั่นเองนะครับแล้วพอเมื่อเจ้าของคนนี้ตุยไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าวิญญาณของเธอเนี่ยอาจจะไม่ไปไหนแล้วก็ไปสิงอยู่ด้านในปูป้าเป็นเพื่อนกับวิญญาณของปูป้าอีกทีนึงนั่นเองนะ ฟังแค่นี้ก็แบบก็งงนะแต่ก็แอบขนลุกเบาๆอยู่เหมือนกันโดยที่เรื่องราวของปูป้าเนี่ยถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องในพวกเว็บไซต์ต่างๆนะครับรวมไปถึงหมู่นักสะสมตุ๊กตาผีสิงนะครับโดยที่ในเวลาต่อมาเนี่ยก็มีคนไปพบเจอนะครับว่าพอไปถ่ายรูปปูป้าแล้วเนี่ยเห็นเป็นเหมือนเงาของวิญญาณบางอย่างเนี่ยสะท้อนออกมาจากเจ้าปูป้านะครับอย่างแปลกเลยทีเดียวนะแล้วก็สื่อยุโรปบางสำนักเนี่ยเคยตีข่าวว่าปูป้าจริงๆแล้วเป็นตุ๊กตาต้องคำสาปมากกว่านั่นทำให้ผู้คนเนี่ยอยากจะแวะเวียนกันไปดูเจ้าปูป้านี่นะครับว่ามันเป็นยังไงนะแล้วมันผีสิงจริงหรือเปล่าโดยที่ในปัจจุบันนะครับปูป้าเนี่ยถูกเก็บอยู่ในตู้กระจกนิรภัยอย่างแน่นหนาล็อกไว้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในคอลเลกชันสะสมอาถรรพ์ที่ผู้คนเนี่ยพูดถึงกันอยู่ในยุโรปอย่างโด่งดังเลยทีเดียวโดยที่ผู้คนที่เคยไปดูด้วยตาของตัวเองนะครับต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าไม่ว่าคุณจะเชื่อเรื่องวิญญาณหรือเปล่านะแต่เวลาสบตากับปูป้าเนี่ยคุณจะสามารถสัมผัสถึงบางสิ่งที่คุณไม่สามารถที่จะอธิบายได้และนี่เองก็คือเรื่องราวของปูป้านะครับตุ๊กตาที่ดูเผินๆแล้วเหมือนจะไร้เดียงสานะแต่กลับเก็บงำความลึกลับและอาจจะเป็นวิญญาณของเจ้าของเดิมที่ไม่เคยจากไปไหนเลยเรื่องราวที่น้ำมันเล่าไปเมื่อกี้เป็นของตุ๊กตาปูป้าใช่ไหมครับที่ว่ามันหลอนแล้วนะแต่มันยังหลอนไม่เท่าตุ๊กตาอายะหรือว่าน้องอายะคนนี้นะครับที่ถูกขนานนามว่าเป็นแอนนาเบลเวอร์ชันญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะซึ่งน้องอายะนะครับมาจากเรื่อง Dollhouse หลอนซ่อนหุ่นนะครับภาพยนตร์สยองขวัญมาใหม่จากญี่ปุ่นนะครับที่ว่าด้วยเรื่องราวของซูซูกิโยชิเอะนะครับและสามีทาดาฮิโกะเนี่ยได้สูญเสียลูกสาวอย่างเมย์วัย5ขวบไปนะครับโยชิเอะคนเป็นแม่เนี่ยที่จมอยู่ในความโศกเศร้านะครับค่อยๆกลับมาแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งนะครับหลังจากเธอได้เจอกับตุ๊กตาแสนน่ารักที่หน้าตาดูคล้ายกับเมย์จากตลาดขายของเก่าโดยที่เธอเนี่ยตั้งชื่อตุ๊กตาตัวนั้นว่า อายะหรือน้องอายะคนนี้นี่เองนะครับแต่เหตุการณ์กลับพลิกผันนะครับเมื่อไมลูกสาวคนใหม่ของโยชิเอะและสามีนะครับได้เกิดมาทั้งคู่เนี่ยจึงเริ่มไปสนใจลูกสาวคนใหม่นี่มากกว่าสนใจน้องอายะคนนี้นะครับน้องอายะคนนี้ก็เลยแบบเศร้าเนาะจนกระทั่งลูกสาวนะได้โตแล้วก็อายุได้5ขวบนะครับซึ่งเป็นวัยเดียวกับลูกสาวคนก่อนหน้าที่จากไปนะครับได้หันไปเล่นกับอายะอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มขึ้นในบ้านหลังนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าพวกโยชิเอะเนี่ยจึงพยายามหาทางจะกำจัดน้องอายะที่น่ารักอันนี้ไปนะครับแต่แม้ว่าจะนำน้องอายะไปทิ้งกี่ครั้งแล้วหรือส่งไปทำพิธีทางศาสนาแล้วนะครับแต่น้องอายะเนี่ยก็ยังกลับมาอยู่ดียังไม่ทราบสาเหตุเลยนั่นจึงทำให้ถูกขนานนามว่าเป็นแอนนาเบลแห่งญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะครับแต่มันต้องบอกเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับว่านี่จะเป็นการกลับมาของหนังสยองขวัญจากญี่ปุ่นที่จะทำให้คุณเนี่ยกลับมาผวา J-Horror อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะหนังเรื่องนี้เนี่ยได้ไปคว้ารางวัลชนะเลิศ Fantasporto International Film Festival นะครับเทศกาลสำหรับภาพยนตร์สยองขวัญแฟนตาซีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเทศกาลหนึ่งของยุโรปเลยทีเดียวความลับที่ซ่อนอยู่ในน้องอายะคืออะไรกันแน่และความจริงอันน่าตกใจที่น้องอายะถูกปิดบังไว้คืออะไรมาร่วมกันหาคำตอบพร้อมกันในโรงภาพยนตร์ทั้งเสียงภาษาไทยและภาษาญี่ปุ่นในวันที่ 11 กันยายนนี้ได้เลยกับ Dollhouse หลอนซ่อนหุ่นและไปเจอน้องอายะกันในโรงภาพยนตร์นะครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับทุกคนเรื่องที่น้ำมันนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังคือมันอาจจะไม่ได้สยองมากเนาะแต่มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่าเด็กคนหนึ่งที่เป็นผูกพันกับตุ๊กตาตัวหนึ่งมากแล้วก็เป็นไปได้ว่าพอวันที่เธอจากไปเนี่ยวิญญาณของเธออาจจะเข้าไปสิงอยู่ในนั้นจริงก็เป็นไปได้เนาะ
อืม อืมแต่เรื่องราวที่แบบว่าเด็กจะผูกพันกับตุ๊กตาแต่มันก็มีเยอะมากๆเลยเนาะเออแล้วก็ไอ้เรื่องที่ไดมอนด์เล่ามามันเหมือนพล็อตหนังสยองขวัญยังไงก็ไม่รู้ที่แบบว่าพอผูกพันปุ๊บเออฉันก็สิงอันนี้ละกันเพราะไม่รู้ว่าจะไปไหนเออแต่ก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ก็เป็นพล็อตเรื่องคล้ายๆกันเนาะแล้วก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่า
อืม อืม อืม
ตุ๊กตาผีสิงเอ้ยตุ๊กตาบาร์บี้เนี่ยใครมันจะเชื่อนะคะว่ามันจะมีอะไรสิงเข้าไปจริงๆซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นนะคะเดี๋ยวเราลองมาฟังกันในเรื่องที่2ของฝนกันค่ะ
อืม
จากตุ๊กตาผีสิงปูป้าที่อิตาลีนะคะเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูตุ๊กตาผีสิงทางฝั่งของตะวันออกเฉียงใต้กันบ้างค่ะซึ่งเรื่องราวที่ฝนจะเล่าต่อจากนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในประเทศสิงคโปร์ซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตุ๊กตาที่มันไม่ใช่เป็นตุ๊กตาของเก่าด้วยและมันก็ไม่ใช่เป็นตุ๊กตาที่มันหายากอะไรขนาดนั้นนะคะแต่กลับกลายเป็นว่าตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาของคนที่สิงคโปร์กันเลยทีเดียวแถมยังเป็นเรื่องลี้ลับนะคะที่ยังหาคำตอบไม่ได้อีกด้วยนะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้โดยเจ้าตุ๊กตาตัวนี้นะคะมีชื่อเรียกว่า Pulau Ubin ก่อนอื่นค่ะที่เราจะไปรู้จักตัวตุ๊กตานะคะเรามาทำความรู้จักกับเกาะ Pulau Ubin กันก่อนเลยนะคะซึ่งชื่อนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นชื่อเรียกตุ๊กตานะคะแต่เดิมเนี่ยมันเป็นชื่อของเกาะเกาะหนึ่งโดยมันเป็นเกาะเล็กๆค่ะที่ตั้งอยู่ในประเทศสิงคโปร์นะคะบริเวณตะวันออกเฉียงเหนือโดยในอดีตนะคะเกาะเล็กๆแห่งนี้เนี่ยมันเป็นที่ตั้งของการทำเหมืองหินแกรนิตแล้วก็มีหมู่บ้านเล็กๆนะคะได้ตั้งอยู่ตรงเกาะนั้นด้วยซึ่งก็ใช้ชีวิตเป็นแบบชาวบ้านธรรมดาเรียบง่ายเรียบง่ายปกติโดยทั่วไปแต่แล้วจู่ๆค่ะมันก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่ทำให้เจ้าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันกลายไปเป็นสัญลักษณ์แห่งความเชื่อแล้วก็ความลึกลับบนเกาะแห่งนี้ซึ่งมันคือศาลเล็กๆศาลหนึ่งค่ะที่มันมีตุ๊กตาบาร์บี้เนี่ยตั้งอยู่โดยที่ตุ๊กตาบาร์บี้ปริศนานะคะไม่มีใครรู้เลยนะว่ามีใครเนี่ยเอามาตั้งไว้ที่ตรงศาลนั้นแล้วมันอยู่ตรงนั้นได้ยังไงมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นของต้นกำเนิดตุ๊กตา Pulau Ubin บาร์บี้โดยตำนานเรื่องราวนี้เนี่ยได้ย้อนกลับไปไกลถึงในช่วงของปี 1914 เลยทีเดียวค่ะซึ่งว่ากันว่ามีเด็กสาวคนนึงนะคะที่อาศัยอยู่ในเกาะแห่งนี้แล้วครอบครัวของเธอเนี่ยก็มีฐานะยากจนและที่สำคัญนะคะช่วงระยะเวลาสิงคโปร์ณตอนนั้นเองเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่านอย่างหนักอีกด้วยนะคะก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในประเทศนี่แหละโดยเรื่องเล่าของเธอนะคะมันก็มีหลากหลายเวอร์ชั่นนะเพราะว่ามันเป็นตำนานที่ส่งต่อกันมาเมื่อนานมากๆแล้วบางก็ว่าเธอเนี่ยเสียชีวิตจากการตกหน้าผาค่ะบางคนเนี่ยก็บอกว่าเธอป่วยหนักแล้วก็สิ้นใจแต่จุดร่วมเดียวกันนะคะไม่ว่าใครจะเล่ามายังไงก็แล้วแต่เนี่ยว่ากันว่าการจากไปของเธอเนี่ยมันมีแต่ความโศกเศร้านะคะมากๆเลยทีเดียวจนถึงขั้นที่ครอบครัวเนี่ยไม่สามารถที่จะแบบละทิ้งเรื่องราวของเธอไว้ได้นะก็เลยได้มีการสร้างศาลเล็กๆขึ้นไว้บนเกาะเพื่อให้วิญญาณของเธอเนี่ยได้พักพิงก็คือเศร้ามากแล้วก็ move on ไม่ได้นั่นเองนะคะว่าได้สูญเสียลูกของตัวเองไปแล้วแล้วไอ้เจ้าศาลตัวนี้เนี่ยมันก็ตั้งอยู่ในเกาะแห่งนี้อยู่นานหลายสิบปีเลยค่ะจนกระทั่งในช่วงปี 1980 ซึ่งถ้านับจากตำนานเนี่ยที่ฝนได้เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังเนี่ยมันกินระยะเวลาประมาณกว่าเกือบ70 ปีเลยนะที่จู่ๆคนในชุมชนแห่งนี้ก็ไปพบตุ๊กตาบาร์บี้ตัวหนึ่งที่ถูกนำมาไว้ในศาลค่ะให้กับเด็กสาวนะอย่างปริศนาโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเนี่ยเป็นคนนำตุ๊กตาบาร์บี้ตัวนั้นเนี่ยมาวางไว้หรือมาวางไว้เพื่อจุดประสงค์อะไรกันแน่ แต่มันก็มีคนนะคะได้ลือกันไปต่างๆนานาค่ะว่ามันน่าจะเป็นตุ๊กตาเดียวกันกับตัวที่เด็กผู้หญิงเนี่ยรักมากๆนะในตอนที่ตัวเองยังมีชีวิตอยู่โดยในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะชาวบ้านบนเกาะเนี่ยต่างก็เชื่อนะว่าวิญญาณของเด็กหญิงเนี่ยได้สิงอยู่ที่ตุ๊กตาตัวนี้อย่างแน่นอนและไอ้เรื่องราวนี้แหละค่ะมันเลยได้กลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของตำนาน Pulau Ubin บาร์บี้ แต่ความน่าสนใจของเรื่องราวที่ฝนจะเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในวันนี้นะคะ มันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากตุ๊กตาตัวอื่นๆ หรืออย่างเรื่องราวของไดมอนด์ที่เอามาเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ค่ะ เพราะว่าตุ๊กตาตัวนี้นะคะ คือไม่ได้มองว่ามันเป็นตุ๊กตาที่น่ากลัวเลยนะ ตุ๊กตา Pulau Ubin Barbie ตัวเนี้ยมันกลับถูกมองว่ามันเป็นวิญญาณที่ใจดีมากๆ แล้วก็คอยช่วยเหลือผู้คนนะคะ ใครก็ตามค่ะ ที่เข้ามาที่ศาลแห่งนี้ แล้วได้มีการร้องขอนะคะ หรือเหมือนกับแบบเป็นการขอพรอ่ะเนาะ ปรากฏว่าทุกคนต่างก็สมปรารถนานะคะ ซึ่งข้างในศาลนี้นะคะ มันจะมีตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ ที่ตั้งอยู่ไว้ด้านในนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองจินตนาการถึงศาลดูเนาะ ที่มันจะต้องแบบมีตัวตุ๊กตาหรือมีอะไรสักอย่างอยู่ด้านใน โดยศาลอันเนี้ยก็จะมีตุ๊กตาบาร์บี้ค่ะที่วางอยู่ด้านในนั้น ก็แต่งตัวสีสันสดใสนะคะ ตามสไตล์ตุ๊กตาบาร์บี้ทั่วไปเลย แล้วก็รอบๆศาลเนี่ยก็จะมีของเล่นนะคะ ตุ๊กตารวมถึงข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ที่คนในหมู่บ้านเนี่ยเอามาถวาย โดยเรื่องราวความประหลาดเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ มันทำให้ผู้คนในสิงคโปร์นะคะ โดยเฉพาะชาวบ้านบนเกาะต่างก็เชื่อว่าไม่ว่าใครก็ตามที่เดือดร้อน หรือต้องการโชคลาภหรือต้องการที่จะแบบให้เรื่องร้ายๆเนี่ยมันผ่านไปสักทีนะคะ สามารถไปขอพรได้ที่ศาลตุ๊กตาบาร์บี้แห่งนี้ แล้วก็มีการถวายตุ๊กตานะคะ รวมถึงของเล่นต่างๆนะคะ เป็นการตอบแทน ซึ่งหลายคนเนี่ยต่างก็เล่ากันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า หลังจากที่ไปศาลนี้แล้วก็แบบไปขอพรเนี่ย ปรากฏว่าชีวิตของพวกเขาเนี่ยดีขึ้นมาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องขอเรื่องงานเรื่องความรักนะคะ เรื่องโชคลาภต่างๆนะ ก็มีหลายคนเลยแหละที่สมหวัง นานวันเข้านะคะ เรื่องราวนี้เนี่ยมันก็โด่งดังมากขึ้นค่ะ มันเลยทำให้เป็นศาลที่รู้จักกันนะคะ ในคนสิงคโปร์ แล้วก็มีคนสิงคโปร์จำนวนมากเลยแหละ ที่ได้เดินทางไปขอพรที่เกาะแห่งนี้ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่ไปขอพรในช่วงของตอนกลางวันนะคะ มันก็ดูเหมือนกับเป็นศาลปกติเนาะ มันไม่ได้ดูมีความน่ากลัวเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันดูแยกไม่ออกเลยด้วยซ้ำนะคะ ว่ามันคือความน่ารักหรือว่าความหลอนกันแน่ แต่ว่ากันว่าถ้าใครผ่านไปผ่านมาในช่วงกลางค่ำกลางคืนเนี่ย ก็มักที่จะได้ยินเสียงแปลกๆนะ เหมือนกับเสียงเด็กหัวเราะ หรือรู้สึกเหมือนกับว่าแบบมีใครกำลังแอบมองเราอยู่ในที่ศาลตรงนั้น แล้วเรื่องนี้เนี่ยคือมันเป็นตำนานที่มันเกิดขึ้นมานานแล้วใช่ไหมคะ คนสิงคโปร์เนี่ยก็เชื่อด้วย แล้วมันก็ไม่ได้เป็นข่าวเล็กๆค่ะ เพราะว่าเรื่องราวนี้เนี่ยถูกนำมาตีพิมพ์นะคะ ในหนังสือพิมพ์ รวมถึงสื่อเว็บไซต์ท้องถิ่นต่างๆด้วยนะคะ ว่าศาลนี้เนี่ยถือว่าเป็นศาลที่แปลกที่สุดในสิงคโปร์ ซึ่งบางคนเนี่ยมักก็จะเรียกศาลนี้ว่าบาร์บี้ชาย หรือตุ๊กตาศักดิ์สิทธิ์แห่งปูเลาอูบิน โดยสังคมสิงคโปร์เนี่ยนะคะมันก็มีการถกเถียงกันด้วยเหมือนกันนะคะแล้วมองว่าเอ้ยบางคนเนี่ยก็มองว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นเพียงแค่แบบความเชื่อของคนท้องถิ่นนะที่งมงายกันเอาเองหรือเปล่าเพราะว่าทุกคนต่างก็รู้ดีใช่ไหมคะว่าตุ๊กตาบาร์บี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับตุ๊กตาของเล่นผู้หญิงทั่วๆไปมันจะมีความศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือผู้คนได้ยังไงนะคะแต่ในขณะเดียวกันค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะคนที่เขาเชื่อเนี่ยเขาก็มองว่าตุ๊กตาบาร์บี้ตัวนี้มันไม่เหมือนกับตุ๊กตาบาร์บี้ทั่วๆไปแต่มันเป็นที่สิงของวิญญาณหญิงสาวนะที่ฝนได้เล่าไปก่อนหน้านี้แล้วก็คอยช่วยเหลือผู้คนที่ได้เข้าไปถวายของหรือว่าขอพรนะคะมันก็ต่างมุมมองกันนะคะแล้วมันก็ยังมีข่าวลือประหลาดอีกนะคะว่าคนที่ได้เข้าไปบูชาหรือว่าไปขอพรใดๆก็ตามแต่เนี่ยมักจะฝันเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะแล้วพอคนเหล่านี้เวลาที่เขาไปค่ะเขามาคุยกันปรากฏว่าฝันเห็นเด็กผู้หญิงคนเดียวกันอีกด้วยนี่เนี่ยมันก็เลยได้ทำให้เรื่องนี้เนี่ยยิ่งสร้างความประหลาดใจแล้วก็โด่งดังมากขึ้นในหมู่คนที่แบบเขาเชื่อถือแล้วก็ศรัทธาโดยกลุ่มคนศรัทธานะคะบางคนเนี่ยก็ศรัทธามากถึงขั้นที่แบบว่าเคยไปถวายบาร์บี้แล้วก็ไปขอพรใช่ไหมคะแล้วปรากฏว่าเขาเนี่ยได้งานใหม่จริงๆและชีวิตเขาก็ดีขึ้นจริงๆค่ะมันเลยทำให้ทุกๆปีเนี่ยเขาจะต้องกลับไปที่เกาะแห่งนี้นะคะเพื่อถวายของที่ศาลบาร์บี้แห่งนั้นแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตแล้วก็คือเหมือนแบบกลับไปบูชาแล้วชีวิตมันดีขึ้นเรื่อยๆอันเนี้ยก็ถึงขั้นที่แบบว่ามีคนออกมาเล่าแบบนี้เลยทีเดียวแต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะสำหรับฝนแล้วนะคะตุ๊กตา Pulau Ubin Barbie ตัวนี้เนี่ยจริงๆมันไม่ได้เป็นเครื่องหมายของแค่ในเรื่องของความลึกลับแล้วก็ความหลอนอย่างเดียวเท่านั้นนะแต่มันจะสะท้อนให้เห็นด้วยเหมือนกันนะคะว่า คนเราเนี่ยหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจจริงๆค่ะแล้วตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยมันกลายไปเป็นว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์นะคะของความศรัทธาแล้วก็รวมถึงชี้ให้เห็นด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วคนสิงคโปร์เนี่ยก็เชื่อนะว่าวิญญาณของหญิงสาวเนี่ยหลังจากที่ไปอย่างโศกเศร้าเนี่ยเขาก็มีการแบบเหมือนต้องหาที่อยู่เนาะพ่อแม่ก็เลยสร้างศาลให้ในขณะเดียวกันพอมีตุ๊กตาปุ๊บก็มีความเชื่ออีกว่าวิญญาณสามารถที่จะสิงสู่หรือว่าแบบสิงสิ่งของได้นะจนกลายมาเป็นเรื่องราวที่ฝนเนี่ยได้นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในวันนี้ พอฟังจนมาถึงตอนจบก็แล้วเรื่องราวของตุ๊กตาบาร์บี้เรื่องนี้นะคะก็จบลงค่ะ
ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของทั้งสองหุ่นผีหุ่นที่ถูกผีสิงที่พวกเรานำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันเนาะ
ว่าเป็นตุ๊กตาดีกว่ามันน่ารักกว่าหุ่น
ตุ๊กตากับหุ่นก็อันเดียวกัน
ไม่เหมือนตุ๊กตามันจะมีความแบบน่ารักแบ๊วๆแต่หุ่นเนี่ยมันก็จะคือจะเหมือนกับ ที่เอาไว้แบบตัดเย็บเสื้อผ้า
อืม
เราเข้าใจว่าหุ่นคือแบบนั้น แต่ถ้าตุ๊กตาก็จะเป็นแบบปุ๊กปิ๊กน่ารักน่ารักหน่อย
อืม อืมแต่มันก็ไม่น่ารักหรอกเพราะมันมีผีอยู่ในนั้นไง
จริงๆก็โอ้ยแต่เอาจริงๆของฝนนะมันเป็นผีที่ดีนะเพราะว่า
มีวิญญาณสิง อืม
คอยช่วยเหลือคนในหมู่บ้านอ่ะก็ไม่ได้เป็นแบบวิญญาณร้ายสักเท่าไหร่
แต่รู้สึกว่าเรื่องมันเกี่ยวกับคนไปขอพรขออะไรเนาะ
ใช่ซึ่งมันเหมือนคนไทยเลี้ยงกุมารทองอ่ะ
เออ เออแต่เป็น
เหมือนเลยแต่เป็นบาร์บี้
บา เออเป็นกุมารบาร์บี้อย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่เอาจริงๆคือคนสิงคโปร์เขาเชื่อกันถึงขั้นที่แบบลงข่าวหนังสือพิมพ์เลยนะคะเว็บไซต์ก็มีโอ้โหต่างๆนานาค่ะแล้วก็อย่างที่ฝนได้บอกไปนะคะว่า
อืม
พอมันเรื่องมันกลายเป็นแบบเนี้ยทั้งที่ตุ๊กตาบาร์บี้มันแบบเป็นตุ๊กตาเด็กเล่นน่ะ
อืม
ผู้หญิงน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยใครมันจะเชื่อว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องลี้ลับหรือว่าวิญญาณได้ แต่พอเอามาเกี่ยวแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งก็คือสรุปแล้วมนุษย์เราก็สรรหา
อืม
กับการที่จะหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจโดยเฉพาะสิ่งของที่มันเป็นวัตถุ
แต่จริงๆก็แอบอยากรู้ว่าคนสิงคโปร์จริงๆอ่ะเขาจะรู้จักไหมไอ้ตุ๊กตาบาร์บี้ตัวเนี้ย
รู้สิเพราะว่ามันดังมากๆเลยนะก็คืออยู่ในข่าวท้องถิ่นเลยอะ
ถ้างั้นไว้ลองไปถามพี่วินดูดิถามว่าพี่วินรู้จักว่า
เรา ไม่แน่แต่จริงๆอะเรื่องเดิมเลยอะที่บอกว่าที่มาที่ไปของวิญญาณที่สิงอยู่ในตุ๊กตาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นตำนานที่เล่ามา
อืม อืม
อันเนี้ยอาจจะไม่ตรงกับที่เราหามาเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยมันก็เล่าแตกต่างกัน
อืม อืม
ก็มันก็ตั้งแต่ปี1900กว่าๆเนาะแต่ตามคอนเซปต์แล้วก็คือมันเป็นวิญญาณของเด็กหญิงสาวที่บ้านจนอาศัยอยู่ที่นั่นแล้วเศร้ามากเหมือนกับ แบบเสียชีวิตไปโดยที่แบบว่าทิ้งความอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยพ่อแม่ก็เลยสร้างศาลให้อันนี้ก็แปลก
อืมพ่อแม่สร้างสารให้
เหมือน ใช่สร้างศาลให้ลูกอยู่แล้วจู่ๆตุ๊กตาบาร์บี้ตัวนี้ก็โผล่มามันเลยได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของตุ๊กตาบาร์บี้ผีสิง
อืม ถ้างั้นไว้เดี๋ยวลองไปถามแบบพี่วินที่เขาเป็น
คนสิงคโปร์
คนสิงเออเป็นคนสิงคโปร์เนาะลองไปถามดูว่าเอ๊ะพี่ไอเรื่องเนี้ยมันของจริงเปล่าวะคือตอนเราหาข้อมูลหาอะไรมา
เขาก็บอกว่ามันคือของจริง
เออมันคือของจริงมันคือเรื่องราวจริงใช่ไหมแล้วเราก็ไปหาข้อมูลมามันก็มีเว็บไซต์ลงจริงๆแต่คืออยากรู้ไงว่าคนสิงคโปร์จริงๆอ่ะคือเขาคิดว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องแต่งหรือเปล่าเพราะอย่างบางเรื่องที่เป็นของเราคนไทยอย่างเงี้ย อย่างเรื่องพญานาคหรือเรื่องอะไรที่คนเชื่อหรืออะไรมันเป็นความเชื่อไงทีนี้คือเราไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่า
มันแล้วแต่ภูมิภาคไง อันเนี้ยก็ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสิงคโปร์ เป็นเกาะที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสิงคโปร์อีกทีหนึ่ง
อืม อืม
มันอาจจะเป็นที่ดินแดนรกร้างหรือก็เป็นเหมืองเก่าอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าคนในเมืองจะรู้หรือเปล่า
อืม อ่ะก็ไว้ไปถามดู
แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่สิงคโปร์นะคะ หรือแบบ มีเพื่อนๆเป็นสิงคโปร์ด้วยกันเนาะลองไปถามดูนะคะว่ามีจริงไหมแล้วลองมาพูดคุยกับพวกเราได้ค่ะ
อืม
ที่ด้านล่างคอมเมนต์นี้เลยนะจ๊ะ
อืม เรื่องที่พวกเราเล่าน่าจะน่ากลัวมากน้องอายะคือแบบแข็งเลย ไม่ขยับเลย
น่ากลัวแข็งตาค้างอย่างนี้หรือเปล่า
แข็งทื่อเลย
แข็งทื่อ
หลังจากฟังเรื่องราวที่เกี่ยวกับตุ๊กตาสยองขวัญแบบนี้แล้วนะครับถ้าเพื่อนก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับในวันที่ 11 กันยายนทุกโรงภาพยนตร์ทั้งระบบเสียงไทยและญี่ปุ่นเลยแล้วแต่ความชอบเลย
โอ้แต่เพื่อความอรรถรสนะคะฟังญี่ปุ่นอ่านซับไทยค่ะแนะนำ
แต่ฟังเสียงไทยก็ดีไงแบบเสียงหล่อไง
<laughs> ไม่เป็นไรอะรอไปเดี๋ยวไม่หลอน
แบบสุภาวดี
<laughs> มันไม่ใช่นะมันหนังจีนละครสั้น อันนั้นไม่ใช่
สุภาวดีเธอจะไปไหน
คัดคัดคัด คัดคัด ช่วงนี้ไม่ได้หายไปไหนนะคะไม่ทำงานก็ติดซีรีส์จีน
ถ้าเพื่อนๆที่คิดเห็นยังไงกับเรื่องราวที่พวกเรานำมาเล่าทั้งหมดนะครับก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์กันได้แล้วก็อย่าลืม
กดไลค์กับ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราเหมือนเดิมนะคะ
ใช่แล้วนะครับแล้ว EP หน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนะครับก็มารอติดตามกันได้เลยสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะ
แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ